เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์นะคะ บ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงกับเรื่องราวของกกต.และการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศรายชื่อการเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งซึ่งเราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ1ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าที่ร้อยตรีภาสกรสิริภัคยาภรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะคะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องมีการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ตามบ้านของเราบางทีเอ๊ะตกลงชื่อของเรามันหายไปหรือเปล่าหรือว่ามีชื่อของคนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าอยากให้พูดถึงเรื่องราวของ แผนงานก่อนแล้วกันนะคะแผนการจัดการเลือกตั้งในภาพรวมก่อนค่ะตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งโดยภาพรวมกันนิดนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกในประเด็นที่ดิฉันพูดถึงสักครู่นี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับก็ขออนุญาตคุณนันทพัฒน์และขออนุญาตคุณผู้ฟังนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการ จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็หลายท่านคงจะทราบแล้วนะครับว่าเมื่อ 20 มีนาคม 2566 นะครับได้มี พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร นะครับซึ่งมีผลใช้บังคับนะครับ และจากนั้นเป็นต้นมาก็คือวันที่ 21 มีนาคมนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ได้มีการประกาศกำหนดวันเลือกตั้งนะครับวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับแบบบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็ สถานที่ที่พรรคการเมืองจะส่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อนะครับ รวมไปถึงจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต ที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีนะครับซึ่งตามจำนวนเขตเลือกตั้งทั้ง 400 เขตของจังหวัดนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับในต่อมาในวันที่ 22 มีนาคมเนี่ยนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประกาศ เรื่องของการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีการกำหนดวันและเวลาในการยื่นคำขอลงทะเบียน ในการใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน ก่อนวันเลือกตั้งนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีการเรื่องของการกำหนดระยะเวลาในการออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งณที่เลือกตั้งกลางนะครับซึ่งขออนุญาตนำเรียนว่าเรื่องนี้นะครับก็จะมีการ ในส่วนของกำหนดวันและเวลาในการยื่นคำขอลงทะเบียนในการใช้สิทธิ์ ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งนะครับ ก็จะมีอยู่3ประเภทคือออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า ในเขตเลือกตั้งนะครับนอกเขตเลือกตั้งแล้วก็นอกราชอาณาจักร รวมไปถึง หน่วยเลือกตั้งพิเศษสำหรับผู้พิการทุพพลภาพนะครับซึ่งเรากำหนดวันลงทะเบียนในวันที่ 25 มีนาคม ถึง 9 เมษายนนะครับ ส่วนวันออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งหน้าที่เลือกตั้งกลางนะครับได้กำหนดไว้ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับ จากนั้นในขั้นตอนต่อมาก็คือ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งนะครับทั้ง 400 เขตนะครับรวมไปถึงผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทั้ง 400 เขตทั่วประเทศนะครับ ถัดมาในวันที่ 24 มีนาคมนะครับทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ทั้ง 400 เขตได้มีการประกาศสถานที่รับสมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ซึ่งเรื่องนี้ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ชี้แจงให้กับ คุณผู้ฟังเองทุกท่านได้ทราบนะครับว่า สถานที่รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ของทุกจังหวัดทุกเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยจะประกาศรับสมัครณสถานที่แห่งเดียวกัน ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าจังหวัดหนึ่งมี10เขตเลือกตั้งนะครับเขาก็ได้กำหนดสถานที่รับสมัครเลือกตั้งรวมทั้ง10เขตณที่แห่งเดียวกันนะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้ทั้ง76จังหวัดนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับซึ่งวันที่มีการลงทะเบียนก็คือ 25 มีนาคมถึง 9 เมษายน ขณะนี้ ก็ได้ดำเนินการ เปิดการลงทะเบียนนะครับ และที่เหลือก็จะเป็นขั้นตอนในการรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับวันที่ 3 ถึง 7 เมษายนนะครับวันที่ 3 ถึง 7 เมษายน เป็นการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับแล้วก็ วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับเป็นการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังเองคุณนันทพัฒน์เองอาจจะมองถึงความแตกต่างนะครับว่า ทำไมรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับเป็นวันที่3ถึง7แต่แบบบัญชีรายชื่อทำไมถึงเป็นวันที่4ถึง7นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจว่าเนื่องจากว่า รัฐธรรมนูญในมาตรา 90 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับกำหนดว่า พรรคการเมืองใดส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วนะครับสามารถส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้ เพียงแต่ว่าการส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อนะครับ จะทำได้ต้องก่อนระยะเวลาการสิ้นสุดการรับสมัครแบบสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็จะมีเงื่อนเวลานิดนึงนะครับแบบบัญชีรายชื่อจะเป็น 4-7 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นขั้นตอนของการประกาศรายชื่อผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตประกาศรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับซึ่งผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยนะครับในวันที่ 14 เมษายนจะมีการประกาศรายชื่อนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะโยงไปในเรื่องที่คุณอนันทพัฒน์ได้เอ่ยถึงนะครับเรื่องของการประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทุกแห่งเนี่ยนะครับ จะประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งวันสุดท้ายคือภายในวันที่ 18 เมษายน นะครับนั่นหมายความว่า ทุกท่านจะทราบแล้วครับว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็วันที่ 23 เมษายนครับจะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับรวมไปถึง เป็นวันสุดท้ายที่นายทะเบียนจะมีการส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ไปทุกหลังคาเรือนนะครับของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ ส่วนในเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมเนี่ยนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายในการเพิ่มชื่อถอนชื่อของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ และวันที่ 7 ก็เป็นการวันออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้งนะครับ แล้วก็การเลือกตั้งสำหรับคนพิการหรือทุพพลภาพนะครับ และที่เหลือจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนนะครับเรื่องของการแจ้งเหตุไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ในวันที่ 7 ถึง 13 พฤษภาคมนะครับคือ 7 วันก่อนวันเลือกตั้งนะครับ และวันที่ 14 ก็จะเป็นวันเลือกตั้งของเรานะครับส่วน 15 ถึง 21 ก็เป็นการแจ้งเหตุ ที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้นะครับและสุดท้ายที่ขออนุญาตนำเรียนก็คือ วันที่ 13 กรกฎาคมครับจะเป็นวันสุดท้ายที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง2ประเภทนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลโดยสังเขปนะครับสำหรับแผนการเลือกตั้งครับผม
ค่ะ มีอันหนึ่งที่สงสัยนะคะ ถามนิดหนึ่งค่ะ เรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจังหวัดเนี่ยค่ะ เฟิร์นอาจจะเรียกใช้คำไม่ค่อยถูกนะคะ แต่ว่าหมายถึงอย่างสมมุติว่าเราอยู่กรุงเทพนะ แต่ถ้าเราติดภารกิจในวันที่ 14 พฤษภาคม เฟิร์นจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคมได้ มันจะต้องมีจดหมายยืนยันว่าเราติดภารกิจ เรามีงานราชการหรือว่ามีอะไรเนี่ยไปยืนยัน แต่ถ้าคนทั่วๆไป คือ ฉันน่ะไม่อยากไปเลือกตั้งวันที่ 14 ฉันอยากไปเลือกตั้งวันที่ 7 ไปลงทะเบียนได้ไหมอะ
คืออย่างนี้ครับในเงื่อนไขเนี่ยอันนี้เราแยกเป็นสองประเภทก่อนนะครับ
ค่ะ
กรณีนอกเขตหนึ่งเช่นคุณอนันทพัฒน์อาจจะมีทะเบียนบ้านอยู่ในต่างจังหวัดนะครับและทำงานในกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ และปรากฏว่าวันเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปที่บ้านที่ต่างจังหวัดได้เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับก็จะสามารถลงทะเบียนใช้สิทธิเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งได้นะครับ แต่กรณีในเขตเนี่ยนะครับ เขาจะกำหนดไว้เฉพาะกรณีของ ผู้ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานนอกเขตเลือกตั้งนะครับหมายความว่าคุณอนันทพัฒน์มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตจังหวัดนี้แต่ปรากฏได้รับคำสั่งต้องออกไปปฏิบัติงานในวันเลือกตั้งที่นอกเขตเลือกตั้งที่คุณอนันทพัฒน์มีชื่ออยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมองว่าน่าจะเป็นส่วนของคนที่ไปเป็นกรรมการ
งานราชการ
ใช่ฮะใช่แต่กฎหมายก็ไม่ได้บังคับ เฉพาะราชการอย่างเดียวนะครับนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนที่มีหลักฐาน นะครับอาจจะมีคำสั่งหรือมีหลักฐานของตนเองของงานในหน้าที่หรือว่าภารกิจของตัวเองเนี่ยนะครับว่ามีความจำเป็นว่าในวันนั้นจะไม่สามารถอยู่หน้าที่เลือกตั้งของตัวเองได้เนี่ย ก็ยังใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการลงทะเบียนได้ เพียงแต่ว่าต้องมีหลักฐานแค่นั้นเองครับไปแสดงต่อนายทะเบียนนะครับ
ค่ะ คือก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจะเป็นลักษณะของงานที่ได้รับมอบหมายเนาะบางทีมันติดภารกิจเรื่องของการ
ครับ
ส่วนตัว แต่ว่ามันมีเหตุมีผลพอกกต.ก็รับเหตุตรงเนี้ยมาได้ว่าสมมุติอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติซื้อทัวร์ไปแล้วซื้อทัวร์ล่วงหน้าเป็นการเดินทางในช่วงวันที่14พฤษภาคมเลยมันเป็นเหตุผลสมควรที่เราไปใช้สิทธิ์วันที่7ได้ไหมอะ
ครับ ครับ อันนี้ต้องอยู่ในดุลพินิจของนายทะเบียนนะครับเพียงแต่ว่าในกฎหมายเขาเขียนว่า
อา
ถ้ามีหลักฐานต้องไปปฏิบัติการงานในที่อื่นนะครับมีหลักฐานประกอบเนี่ยนะครับก็เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาของนายทะเบียนนะครับ
อืมค่ะ
เช่นอาจจะมีหมายศาลมีนัดศาลหรือว่ามีใบรับมีนัดแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาของนายทะเบียนด้วยครับ
อืมค่ะ คราวนี้มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญต่อคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแน่นอนที่สุดคุณต้องตรวจสอบรายชื่อของตัวคุณเองก่อนว่ามันอยู่ในบัญชีของผู้ที่มีสิทธิ์ไปใช้เลือกตั้งตรงนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าจะมีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาแล้วก็ส่งไปตามบ้านเลขที่ต่างๆถ้าเป็นกรุงเทพมหานครในต่างจังหวัดก็ให้ตรวจเช็คได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ การประกาศรายชื่อตรงนี้ค่ะจะประกาศเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ส่งไปแล้วเราไม่ได้รับเราสามารถไปตรวจสอบเองได้ไหมหรือว่ามีวิธีการในการตรวจสอบตรงนี้อย่างไรขอคำแนะนำหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็สำคัญมากสำหรับ คุณผู้ฟังเองแล้วก็หลายๆท่านนะครับเนื่องจากว่า บัญชีรายชื่อนะครับเปรียบเสมือนเป็นใบเบิกทางในการไปใช้สิทธิ์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าประกาศบัญชีรายชื่อไปแล้วเนี่ย เราไม่มีชื่อในบัญชีรายชื่อนะครับนั่นหมายความว่าเรา ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เพราะฉะนั้นกระบวนการในการดำเนินการนะครับ กรณีนี้เนี่ยนะครับทางนายทะเบียนนะครับ จะมีการจัดทำบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ แล้วก็จะมีการปิดประกาศนะครับณหน่วยเลือกตั้งที่ตั้งอยู่นะครับหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ ซึ่งกฎหมายเขียนว่าก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10ขออภัยครับก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า25วันนะครับซึ่งไม่น้อยกว่า25วันก็คือภายในวันที่ โทษทีนะครับภายในวันที่18เมษายนนะครับจะมีการประกาศบัญชีรายชื่อ ตอนนี้หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปดู ที่ปิดประกาศบัญชีรายชื่อณบริเวณที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียง หรือที่อื่นๆเนี่ยเราจะทราบหรือไม่ว่าเราได้มีการประกาศบัญชีรายชื่อของเราและบุคคลในบ้านนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมี นอกจากเราไปดูที่ปิดประกาศแล้วนะครับก็จะมีหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ของนายทะเบียนนะครับจะส่งไปถึงทุกหลังคาเรือนนะครับเพื่อให้รู้ว่าในบ้านของท่านเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกี่คน นะครับใครบ้างสถานที่เลือกตั้งอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดเราบอก2อย่างนี้ อาจจะยังไม่สะดวกนะครับก็จะมีช่องทางที่3ก็คือจะมีแอปพลิเคชันของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่เราเรียกว่าแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับ ซึ่ง Smart Vote เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนหน่วยไหนอย่างไร คนในบ้านมีใครบ้างอย่างไรนะครับกระบวนการนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาที่คุณนรภัทรสอบถามว่าถ้าเกิดเราไม่มี พบว่าบุคคลในบ้านเราเนี่ยนะครับมีชื่อตกหล่นไปหรือบุคคลในบ้านเรา ไม่มีชื่อในบัญชีรายชื่อจะต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจว่า สิ่งแรกเลยนะครับท่านต้องนำสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการออกให้เนี่ย ตรงไปยังสำนักงานสำนักทะเบียนอำเภอนะครับหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ เพื่อดำเนินการพิจารณาในการเพิ่มชื่อ หรือถอนชื่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะไปดูคนในบ้านเราเนี่ยมีคนแปลกปลอมเข้ามาด้วยหรือไม่อย่างไร ถ้ามีคนแปลกปลอมไม่ใช่คนในบ้านเราจริงๆอย่างนี้ ก็จะดำเนินการเพื่อให้นายทะเบียนดำเนินการขอ ถอนชื่อต่อไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็ขออนุญาตทำความเข้าใจว่าเมื่อนายทะเบียน เขารับคำร้องและหลักฐานแล้วนะครับ หากพิจารณาว่า ผู้ยื่นคำร้องหรือผู้มีชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจริงๆเขาก็อาจจะมีการสั่งให้เพิ่มชื่อนะครับหรือ ตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีบุคคลแปลกปลอมเข้ามาในบ้านเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการมีคำสั่งให้มีการ ถอนชื่อออกไปนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับนายทะเบียนจะแจ้งให้ผู้ยื่นคำร้องทราบภายใน3วันนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องฝาก คุณผู้ฟังเองว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิ์ที่เราต้องตรวจสอบนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วหากไม่ตรวจสอบเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถไปลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งได้ครับคุณอนุพัฒน์ครับ
ค่ะ มีกรณีหนึ่งนะคะ อันนี้เกิดขึ้นจากในครอบครัวของดิฉันเนี่ยขอยกตัวอย่างแล้วกันมีชื่อพี่ชายซึ่งเป็นลูกของลุงเคยอยู่ในทะเบียนบ้าน แล้วพอพี่คนเนี้ยไปซื้อบ้านใหม่ เขาก็ไปเป็นเจ้าบ้านของบ้านใหม่ แต่ว่าทะเบียนบ้านมันยังมีชื่อเดิมอยู่อะ มี2ที่ อยู่ แล้วตรงเนี้ย เราในฐานะเจ้าบ้านเราสามารถไปแจ้งต่อเขตเพื่อที่จะเอาชื่อของพี่ชายคนนี้ออกได้หรือไม่ ซึ่งก็งงมากเลยนะว่าเราเหมือนเราเคยไปแจ้งแล้ว แต่ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งชื่อก็ยังปรากฏอยู่ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับกรณีของทะเบียนบ้านเนี่ยโดยหลักแล้วจะไม่มีทะเบียนบ้านซ้อนกันใน2ที่นะครับโดยหลักแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอาจจะมีกรณีที่ว่าไปซื้อบ้านใหม่แต่ทะเบียนบ้านยังอยู่ที่เดิมกรณีแบบนี้เป็นไปได้ครับ ซึ่งก็เป็นอำนาจของเจ้าบ้านนะครับถ้าคิดว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่คนในบ้านเราเราจะดำเนินการถอนชื่อยื่นคำร้องเพื่อขอถอนชื่อก็สามารถดำเนินการได้โดยการยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนเหมือนที่ผมนำเรียนแล้วครับก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10วัน นะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่ากรณีมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน2แห่งเนี่ยโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับผม
อ๋อค่ะแต่มันเคยมีนะมันเคยมีในประสบการณ์ของตัวเราเองแต่ว่าอาจ จะจำเป็นที่จะต้องไปทำให้มันชัดเจนขึ้นเนาะว่าทำไมเป็นแบบนั้นหรือว่าบางทีเขาอาจจะแจ้งย้ายปลายทางแล้วเราอาจจะไม่ได้เอาไปอัปเดตแต่มันก็จริงๆมันต้องขึ้นน่ะมันต้องขึ้นในตัวทะเบียนว่าย้ายออกไปแล้ว
ครับ ครับ
ในใบที่ประกาศรายชื่ออันนี้ก็เป็นกรณีที่ลองเอามาแบ่งปันกันดูนะคะคราวนี้หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วค่ะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่า เราเองอะค่ะไปพบว่าตัวเองเนี่ยไม่มีรายชื่อนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้พูดถึงขั้นตอนวิธีการเพิ่มชื่อถอนชื่อนะคะว่า เราทำออนไลน์ได้ไหม หรือว่ามันมีความเสี่ยงอะไรกับการที่มีชื่อคนอื่นโผล่เข้ามาแล้วเรายังไม่ได้ไปทำเพิ่มชื่อถอนชื่อตรงนี้ มีอะไรที่อยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตและเราต้องควรจะระวังในเรื่องตรงนี้ค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเมื่อประกาศบัญชีรายชื่อไปแล้วก็ไม่ได้สนใจที่เราจะไปตรวจบัญชีรายชื่อนะครับว่า
ค่ะ
เอ๊ะมีคนในบ้านเรามีชื่อครบไหม หรือว่ามีใครแปลกปลอมเข้ามามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเราหรือไม่นะครับส่วนใหญ่ก็จะปล่อยผ่านไปเลยจนเลยระยะเวลาคราวนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องตรวจสอบนะครับเหมือนที่ผมบอกแล้วเมื่อมี3ช่องทางให้ตรวจสอบเนี่ยเช่นไปตรวจบัญชีรายชื่อที่ติดณบริเวณที่เลือกตั้งนะครับบริเวณใกล้เคียง หรือตรวจสอบจาก หนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ส่งไปหาท่านถึงทุกหลังคาเรือนแล้วเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งในแอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าท่านตรวจสอบแล้วเกิดมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย วิธีการอย่างเดียวครับท่านต้องตรงไปหานายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ถามว่าทำไมถึง ไม่มีการดำเนินการแก้ไข หรือไม่สามารถดำเนินการแก้ไขเพิ่มชื่อถอนชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับเนื่องจากว่า ท่านต้องเอาหลักฐานไปแสดงต่อนายทะเบียนนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาว่า เอ๊ะชื่อของท่านตกหล่นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับบุคคลในบ้านท่านเป็นคนแปลกปลอมมาจากที่อื่นหรือไม่อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งผมอยากจะแนะนำว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยกันตรวจสอบครับมิฉะนั้นแล้วอาจจะมีใครก็ไม่รู้อาจจะเข้ามามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเราแล้วก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่ใช่คนของบ้านเราอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอความกรุณาว่าไปตรวจสอบและไปดำเนินการก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10 วันครับ
ค่ะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ได้นะ บางทีเราอะไม่ได้คิดอะไร แต่ว่ามัน 1คนเพิ่มคือ1คะแนนเสียงนะ ต้องบอกอย่างงี้ ถูกไหมคะ เคย
ถูกต้องครับถูกต้อง
1คนเพิ่มมาเป็นคนแปลกปลอมขึ้นมาคือ1คะแนนเสียง ซึ่งมันมีผลต่อเรื่องของการลงคะแนน มีผลต่อการนับคะแนน ถ้า1บ้านมีคนเพิ่มขึ้น1คนทั้งประเทศเงี้ย โอ้ กี่คะแนนละ เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกกต.เหมือนกันนะคะ
ใช่
มีอีกเรื่องนึงเป็นคำถามยอดฮิตมากเลย ดิฉันโดนถามประจำเลยกับเรื่องของการลงทะเบียน ซึ่งปี 2562 ลงทะเบียนไปแล้วเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัด
ครับ
เลือกตั้งล่วงหน้าในเขต คราวเนี้ย ปีเนี้ยผลของการเลือกตั้งล่วงหน้า หรือการลงทะเบียนตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ อยากให้ผอ.ช่วยพูดตรงนี้ด้วยค่ะว่า เดี๋ยวนี้เรากลายเป็น1ครั้งต่อ1การลงทะเบียนทุกครั้งใช่ไหมคะ หรือยังไง
ครับถูกต้องครับ ครับเนื่องจากว่าในการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เราเรียกว่าเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดหรือว่าในเขตเลือกตั้งนะครับแต่ทีนี้กฎหมายเขาเขียนว่าเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้งกับในเขตเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีคุณผู้ฟังเองหรือหลายๆท่านอาจจะเคยไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในครั้งก่อนๆท่านก็คิดว่าชื่อของท่านที่ลงทะเบียนไว้ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนว่า ในการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า นอกเขตเลือกตั้งก็ดีหรือในเขตเลือกตั้งก็ดีนะครับเป็นการลงทะเบียนเฉพาะครั้งต่อครั้ง ในการเลือกตั้งเท่านั้นผมยกตัวอย่างเช่นคุณนันทพัฒน์เองอาจจะมีการลงทะเบียนใช้สิทธิเลือกตั้งผมยกตัวอย่างว่าทะเบียนบ้านท่านคุณนันทพัฒน์เองอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้เฉพาะในการเลือกตั้งในครั้งนั้นเท่านั้นนะครับจากนั้นชื่อคุณนันทพัฒน์ก็จะกลับไปอยู่ณทะเบียนบ้านที่คุณนันทพัฒน์มีชื่ออยู่ นะครับจะกลับไปอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจะไม่มีการติดค้างแต่อย่างใดครับจะต้องมีการลงทะเบียนครั้งต่อครั้งครับ
ค่ะอันเนี้ยจำง่ายเลยต่อไปจะจำง่ายเลยทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งคือคุณต้องลงทะเบียนใหม่ทุกครั้งถ้าคุณจะไม่เลือกตั้งในวันนั้นน่ะ <chuckles>
ครับถูกต้องครับ
นะคะจำง่ายเลยสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะโดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเลือกตั้งการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและที่สำคัญกลยุทธ์ต่างๆที่อาจจะเจอกับการที่มาหาเสียงเลือกตั้งแล้วแฝงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งน่าจะเป็นครั้งสำคัญนะครับหลังจากเราว่างเว้นกระบวนการในการเลือกตั้งกันมาก็4 ปีแล้วถือว่าเป็นการ วาระของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการครบวาระลงมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดถึงพี่น้องประชาชนเองถึงแม้จะว่างเว้นมา4 ปีก็ตามเนี่ยนะครับ ท่านควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับเช่น การศึกษานโยบายของพรรคการเมืองว่าพรรคการเมืองที่ท่านจะเลือกนะครับ ท่านอาจจะเป็นพรรคการเมืองแบบไหนมีสภาพอย่างไรที่ผมแนะนำแบบนี้หมายความว่าเนื่องจากว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย จะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับใบหนึ่งเลือกสสแบบแบ่งเขตใบหนึ่งเลือกพรรคการเมืองหรือสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องศึกษานโยบายของพรรคให้ดี และที่สำคัญต้องจำหมายเลขของพรรคการเมืองหรือผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต ที่ท่านจะประสงค์จะเลือกให้ดีนะครับ แล้วก็คงจะต้องมีการ ตรวจดูการประกาศบัญชีรายชื่อเหมือนที่นำเรียนไปแล้วนะครับการเพิ่มชื่อถอนชื่อก็ดีแล้วควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการตรวจสอบสถานที่เลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งนะครับ และอีกหนึ่งที่เคยเป็นปัญหาทุกครั้งก็คือหลักฐานการแสดงตนนะครับซึ่งอยากให้มีการเตรียมความพร้อมว่าหลักฐานการแสดงตนในการเลือกตั้งของเราเนี่ยนะครับโดยกฎหมายแล้วก็จะมีหลักฐานอยู่2ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุนะครับสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็หลักฐานที่2ก็จะเป็น หลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้นะครับที่มีรูปถ่ายมีเลข13หลัก นะครับซึ่งกรณีบัตรหลักฐานอื่นใดนี้นะครับหมดอายุใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องดูให้ดีนะครับ และคราวนี้ในการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็นหลักฐานแสดงตนอีกนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตนำเรียนก็คือ บัตรหรือหลักฐาน ขออภัยนะครับหลักฐานภาพทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐตามกฎหมายว่าโดยวิธีปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับคุณอนันทพัฒน์คงพอจะนึกออกนะครับ
ค่ะ
เช่นบัตร digital ID ของกรมการปกครองหรือที่เราเรียกกันง่ายๆคือบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งกับส่วนที่สองคือเท่าที่ทราบข้อมูลณวันนี้ก็คือใบอนุญาตขับขี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลักฐานการแสดงตนเพิ่มเติมที่นำมาใช้ในการเลือกตั้งนะครับเพียงแต่ว่า ไอ้หลักฐานการแสดงตนทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ท่านไม่สามารถแคปหน้าจอหรือว่าส่งเฉพาะรูปภาพไปนะครับท่านต้องไปเปิดระบบและเข้าระบบโชว์ต่อหน้ากรรมการด้วย
อืม
นะครับนั่นคือหลักฐานการแสดงตนในครั้งนี้ ซึ่งตรงนี้คงต้องฝากแล้วนะครับว่า ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมให้พร้อมกับในหลายๆเรื่องที่ผมได้นำเรียนครับ
ค่ะ แล้วท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของข้อมูลการเลือกตั้งนะคะ ตอนนี้กกต.ก็มีแอปพลิเคชันหลายตัวที่อยากจะให้ท่านดาวน์โหลดเอาไว้นะคะ มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างคะที่อยากจะแนะนำ
ที่หลักๆอันแรกเลยนะครับที่ว่าผมใช้คำว่าครอบจักรวาลก็คือแอปพลิเคชัน Smart Vote
ค่ะ
ตัวแรกนะครับตัวที่2คือเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถแจ้งเหตุ ป้องปรามการทุจริตเลือกตั้งเราเรียกว่าแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีเรื่องของ Facebook Fanpage ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และที่สำคัญที่สุดเขาจะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือหากสงสัยหากไม่เข้าใจหากติดขัดข้อมูลประการใดในการเลือกตั้งเนี่ย ท่านสามารถโทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์1444ครับ จะเป็นสายที่ตอบ เรื่องของข้อขัดข้องในกระบวนการเลือกตั้งของท่านได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ นี่คือช่องทางในการติดตามนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ท่านได้ใช้เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ มีอะไรที่สงสัยสอบถามได้ โทรศัพท์ก็สอบถามได้ ค้นคว้าเองทางแอปพลิเคชัน หรือเข้าไปดูใน เขาเรียกอะไร เว็บไซต์ของกกต.
เว็บไซต์
ก็ได้ ทำได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวิทยากรของเรานะคะ ว่าที่ร้อยตรีภาสกรสิริภคยาพร ผู้อำนวยการสำนักบริหารการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ1ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ เปิดประตูสู่กกต.เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงค่ะ วันนี้ผอ.ภาสกรและดิฉันนันประภัสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ